ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องมหายุทธหยุดพิภพ
หลินต้องเก็บตัวฝึกยุทธอยู่ในมิติของหมู่ตึกมังกรมรกตสนามรบโบราณด้านนอกก็ตกอยู่ในสถานการณ์การต่อสู้ยุ่งเหยิงตามที่หลินต้องคิดไว้ขุมทรัพย์หลายแห่งถูกบุกค้นหมุนเวียนเปลี่ยนไปเพื่อหาอาวุธล้ำฟ้า ยาอายุวัฒนะกระทั่งวิชาการต่อสู้ต่างๆเนื่องจากภายในสนามรบโบราณความต้องการสิ่งเหล่านี้มีมากกว่าจำนวนของที่มีด้วยเหตุนี้จึงชักนำคนโลภมากมาที่นี่การต่อสู้แย่งชิงสมบัติจึงเป็นเรื่องยากที่จะหลบเลี่ยง แคว้นหลายแคว้นลงทุนลงแรงเพื่อครอบครองสมบัติในขุมทรัพย์แหล่งต่างๆความสัมพันธ์เชิงพันธมิตรก็เปราะบางและไร้ประโยชน์ภายใต้ความหอมหวานแห่งขุมทรัพย์โบราณ ทุกคนต้องการสมบัติเพราะจอมยุทธที่เข้ามาในสนามรบโบราณไม่ใช่คนที่มีพลังยุทธธรรมดาดังนั้นความทะเยอทะยานของพวกเขาเอาไปเปรียบกับคนธรรมดาไม่ได้ พวกเขามีความต้องการที่จะเป็นจุดสนใจในสงครามร้อยแคว้นเพื่อที่จะอยู่ในสายตาของยอดสำนักนั่นเป็นความรู้สึกคล้ายกับปลาคาร์ฟกระโดดผ่านประตูมังกรและมีชีวิตที่เปลี่ยนไปตลอดกาล ชัดเจนว่าสมบัติเหล่านี้มีต้นกำเนิดจากขุมทรัพย์นี่จึงเป็นทางลัดที่ดีที่จะทำให้จอมยุทธได้รับพลังอำนาจมากขึ้นหลายคนไม่ได้วางแผนยอมแพ้ต่อทางลัดที่หาได้ง่ายแบบนี้ ทำให้การต่อสู้เพื่อแย่งชิงสมบัติกลายเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เมื่อแคว้นต่างๆลงชิงชัยกันอย่างบ้าคลั่งทั่วทั้งสนามรบโบราณก็เต็มไปด้วยควันไฟคลักคลุ้งบรรยากาศที่เริ่มร้อนระอุ ทำให้เหล่าจอมยุทธสำแดงอำนาจที่มีออกมาในหมู่พวกเขาขาดไม่ได้ที่จะมีจอมยุทธเลื่องชื่อจากแคว้นระดับสูงแน่นอนว่าอาจมีคนบางคนที่ปรากฏตัวอย่างไม่รู้ที่มาที่ไป ซึ่งคนประเภทนี้มีโชคในการได้รับมรดกจากขุมทรัพย์โบราณแหล่งต่างๆทำให้พวกเขามีพลังเพิ่มขึ้นดังนั้นพวกเขาจึงเป็นม้ามืดที่กำลังมาแรงเลยทีเดียวความโกลาหลและอุปสรรคนำมาซึ่งการแข่งขันอีกทางหนึ่งก็เป็นการแสดงพลังของคนที่มีชื่อเสียงอีกด้วยสถานการณ์ในสนามรบโบราณกำลังเข้าขั้นวิกฤต หลังจากเวลาครึ่งปีแรกแห่งความเงียบงันจอมยุทธแต่ละคนก็สั่งสมพลังทุกวิถีทางเพื่อจะได้เป็นคนที่เป็นจุดศูนย์รวมสายตาของผู้อื่น ขณะที่ทั่วทั้งสนามโบราณเปลี่ยนเป็นความโกลาหลและบ้าคลั่ง ทานโอสถที่เปล่งประกายกลับไหลอย่างเงียบสงบในมิติของขุมทรัพย์โบราณแห่งหนึ่ง คลื่นเนี่ยผานอันน่าอัศจรรย์กระจายออกมาไม่สิ้นสุด รังดักแด้แสงสีดำสลับขาวโอบล้อมด้วยวงแสงสีดำและขาวกำลังลอยอยู่ในทานโอสถบริเวณโดยรอบรัศมีร้อยว่าไม่มีคลื่นเนี่ยผานแทรกอยู่เลย ราวกับว่าคลื่นเนี่ยผานกลัวเกรงต่อบริเวณต้องห้ามนี้เป็นอย่างยิ่ง ภาพความแตกต่างอย่างสิ้นเชิงปรากฏอยู่ภายในวงแสง วงหนึ่งเปี่ยมด้วยชีวิตชีวาอีกวงหนึ่งโอบล้อมด้วยรังสีแห่งความตายหนาแน่น แม้แต่มิติก็ยังกลายเป็นสีเทาซีด ความเป็นและความตายพลังงานอันเป็นเอกลักษณ์ทั้งสองที่ควบคุมวัฏจักรแห่งฟ้าดินไม่มีขอบเขตทำให้ภาพตรงหน้าดูน่ามหัศจรรย์มากในรังดักแด้แสงก็คือเสี่ยวเตียวที่กำลังอยู่ในขั้นตอนการสร้างร่างเนื้อ นับตั้งแต่ที่มันกินยาวัตตะเข้าไป มันก็ใช้เวลาถึง3 เดือนเต็มอยู่ในรังดักแด้แสงนี้ ใน3 เดือนนอกจากรังดักแด้ขยายขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆก็ไม่ปรากฏอะไรอื่นอีกไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในนั้นบ้าง นอกจากคลื่นเซิงเฉวียนและสื่อเฉวียนที่ลอยวนอยู่โดยรอบทว่าคลื่นเซิงเฉวียนและคลื่นสื่อเฉวียนที่เพิ่มขึ้นรอบรางแสงก็ชี้ให้เห็นว่าไม่มีอะไรน่ากังวล ดูท่าทุกอย่างจะไปได้สวยสำหรับเสี่ยวเตียว บนแท่นฝึกห่างจากรังดักแด้แสงออกไปหลายร้อยศอก ร่างร่างหนึ่งกำลังนั่งสมาธิอย่างเงียบสงบราวใต้ซือเท้า คลื่นพลังกลืนกินปกคลุมไปทั่วร่างของเขาอย่างต่อเนื่อง ในความเป็นจริงพลังแห่งการกลืนกินกำลังดูดซับคลื่นเนี่ยผ่านปริมาณมหาศาลแล้วเทลงในร่างหลินต้ง ความเร็วนี้ทำให้ผู้พบเห็นรู้สึกอัศจรรย์ใจเป็นอย่างยิ่ง 3 เดือน หลินต้งใช้เวลาฝึกยุทธทุกเวลาที่ตื่นขึ้นในเวลา3 เดือนอย่างอุตสาหะบนแท่นฝึกนี้ และเห็นได้ชัดว่าพัฒนาการของเขามีผลดีเยี่ยม อันที่จริงเขาผ่านภัยพิบัติเนี่ยผ่านขั้น2ตั้งแต่2 เดือนก่อนหน้าแล้ว แม้ว่าภัยพิบัติเนี่ยผ่านขั้น2จะโหดร้ายป่าเถื่อนกว่าขั้นแรก แต่ก็ไม่ส่งผลอะไรมากกับหลินต้งที่ผ่านการฝึกครึ่งเดือนในทะเลกระแสไฟและก้าวเข้าขั้นต้นของวิชามังกรมรกตเทวะมังกรมรกตประสานกายมา ดังนั้นหลินต้งจึงผ่านภัยพิบัติเนี่ยผ่านขั้นสองมาได้อย่างลื่นไหล กระทั่งตัวเขาเองยังแปลกใจถ้าข่าวนี้ล่วงรู้ไปถึงหูผู้อื่นที่ผ่านภัยพิบัติเนี่ยผ่านมาได้อย่างลำบาก พวกเขาคงหดหู่น่าดูจอมยุทธคนอื่นๆหวาดกลัวต่อกระบวนการนี้จนแทบเอาชีวิตไม่รอดหลังติดอยู่ในกระบวนการภัยพิบัติแต่กับหลินต้งแล้วกลับง่ายราวปอกกล้วยเข้าปาก แน่นอนหลินต้งไม่มีเวลามาใส่ใจกับความรู้สึกของผู้อื่นเขาสามารถผ่านภัยพิบัติเนี่ยผ่านมาได้อย่างง่ายดายนั่นเพราะความเจ็บปวดเหนือมนุษย์ที่ได้รับมาก่อนหน้า ร่างกายที่แข็งแกร่งเหนือกว่าจอมยุทธที่อยู่ในขุมพลังเดียวกันของหลินต้งไม่ได้มาโดยง่ายจากการผ่านวัตถุลึกลับอะไรไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ต้องมีราคาที่ต้องจ่ายเสมอการลงทุนเพื่อให้ได้ผลตอบแทนกลับมา ก็ถือเป็นวิถีในการฝึกฝนคลื่นเนี่ยผานหมุนวนอยู่เหนือแท่นฝึกเก่าแก่หลินต้งก็ยังคงมีท่าทางยังสงบนิ่งราวกับเหวลึกรัศมีที่แผ่ออกมาจากร่างแรงกล้ามากกว่าเมื่อ3 เดือนก่อนอยู่หลายเท่าตัว ตอนนี้เขาคือจอมยุทธขุมพลังเนี่ยผ่านขั้นสองอย่างแท้จริงวัดจากรัศมีพลังแล้วเขาสามารถต่อสู้ได้แม้กระทั่งจอมยุทธขุมพลังเนี่ยผ่านขั้นสามได้อย่างสบายๆในเวลาไม่กี่เดือนที่เพาะบ่มยุทธอย่างอุตสาหะ หลินต้งก็ผ่านภัยพิบัติเนี่ยผ่านขั้นสองความเร็วที่ผ่านมาได้ค่อนข้างเป็นที่ประทับใจแต่หลินต้งยังรู้สึกไม่พอใจเขาไม่มีทีท่าว่าจะหยุดอยู่แค่นั้นแม้ว่าจะผ่านภัยพิบัติขั้นสองมาแล้ว ตรงกันข้ามเขากลับรู้สึกพลุ่งพล่านมากกว่าเดิมเพราะเป้าหมายที่ตั้งไว้แต่แรกก็คือผ่านภัยพิบัติเนี่ยผ่านขั้นสามให้ได้ก่อนออกจากสถานที่แห่งนี้หลินต้งไม่ใช่คนอวดดีและเข้าใจอย่างกระจ่างถึงระดับพลังของเหล่ายอดฝีมือที่ซ่อนตัวอยู่ในสนามรบโบราณความจริงที่ตัวเขาพอมีโชคแต่นั่นก็หมายความว่าผู้อื่นคงจะได้พบกับปาฏิหาริย์มากกว่า ความโชคดีในโลกใบนี้ไม่ได้หล่นทับเขาคนเดียวหรอกขุมพลังเนี่ยผ่านขั้นสองเพียงพอที่จะทำให้เขาโดดเด่นเหนือคนอื่นๆแต่ถ้านับกันตามรายการจัดอันดับเนี่ยผ่านแล้วเขายังไม่สูสีกับคนเหล่านั้นเลยสักกระพี ดังนั้นก่อนที่สงครามร้อยแคว้นจะมาถึงเขาต้องเพิ่มความสามารถจนถึงขีดสุดเสียก่อน สำหรับเขาเป้าหมายสูงสุดก็คือผ่านภัยพิบัติเนี่ยผ่านขั้นสามให้จงได้ ฮ่าฮ่าบนแท่นฝึกหลินต้องหายใจเวลาเดียวกับหลุมดำแผ่ออกมาด้านหลังคลื่นเนี่ยผานหลั่งไหลเข้าไปในร่างอีกครั้งราวหาฝนทานโอสถไหลเอ่ยในห้วงมิติสีเทาความเงียบสงัดที่ไม่มีผู้ใดทำลายกำซ่านไปทั่วพื้นที่ มีเพียงเสียงคลื่นในทานโอสถและประกายสีเงินแห่งความมีชีวิตชีวาวูบไหวอยู่ในที่แห่งนี้ที่นี่เวลาเป็นสิ่งที่รับรู้ไม่ได้อีกหนึ่งเดือนผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็วขณะที่ไฟสงครามกำลังโหมกระพือไปทั่วสนามรบโบราณ แต่ทานโอสถแห่งนี้ก็ยังคงเงียบสงบด้วยสันติสุขเหนือคลื่นทานโอสถที่กำลังซัดสาดเพลิงเนี่ยผ่านสีแดงเข้มปกคลุมในอากาศพื้นที่ของสายทานทั้งหมดสั่นไหวรุนแรง คลื่นเนี่ยผานจำนวนมหาศาลพุ่งตรงไปยังแท่นฝึกด้วยความเร็วอันน่าตื่นตะลึงเผชิญหน้ากับคลื่นเนี่ยผานก้อนมหึมาแสงเรืองสีทองก็พวยพุ่งขึ้นจากร่างที่นั่งอยู่ภายในราวกับร่างเซียนสีทอง คลื่นหยวนผันผวนก่อตัวอย่างต่อเนื่องแล้วกระจายออกจากร่างสีทองสุกสกาวที่ปรากฏบนผิวของหลินต้งเจือสีแดงเพลิงแปลกประหลาดไว้ด้วยอากาศรอบด้านแห้งมากขึ้น พลังที่ไม่เสถียรนี้คือสัญญาณบ่งว่าภัยพิบัติเนี่ยผานกำลังจะใกล้เข้ามา ภัยพิบัติเนี่ยผานขั้น3ของหลินต้งมาถึงจนได้หลังจาก3เดือนต่อมา ราวกับโลหะถูกแม่เหล็กดึงดูดคลื่นเนี่ยผ่านภายในทานโอสถอัดแน่นไปด้วยความบ้าคลั่งมากขึ้นแท่นฝึกจึงกลายเป็นศูนย์กลางของการเพาะบ่มพลังไปโดยปริยาย คลื่นเนี่ยผ่านแสดงสัญญาณก่อตัวเป็นพายุลูกหนึ่งโดยที่มีเปลวเพลิงเนี่ยผ่านพล่านอยู่ภายในในใจกลางของพายุขนาดใหญ่ร่างของหลินต้งนั่งอย่างเงียบเชียบ สีหน้าเคร่งขรึมและไม่ผ่อนคลายเท่ากับตอนที่เผชิญหน้ากับภัยพิบัติเนี่ยผ่านขั้นสองภัยพิบัติเนี่ยผ่านแต่ละขั้นจะอันตรายมากขึ้นกว่าขั้นที่ต่ำกว่าและจะทวีคูณความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆดูจากพลังในร่างของเขา หลินต้งน่าจะรอดพ้นภัยพิบัติเนี่ยผ่านขั้นสองมาได้ไม่ยากนักแต่เมื่อเผชิญหน้ากับกระบวนการของขั้นสามเขาคงไม่พบกับเรื่องง่ายๆเท่าครั้งก่อนแน่คลื่นกำลังภายในของหลินต้งกระเพื่อมอย่างบ้าคลั่ง เสียงคำรามต่ำของมังกรก็ดังออกมาจากภายในร่างแสงสีเพียงพุ่งออกมาด้านนอกควบแน่นเป็นชั้นของแสงสีเขียวบนผิวหนังนี่คือผิวมังกรมรกตซึ่งเกิดขึ้นจากการพัฒนาวิชามังกรมรกตประสานกาย เห็นได้ชัดว่าการโจมตีกระบวนการภัยพิบัติเนี่ยผ่านขั้นสามหลินต้องงัดทุกวิชาขึ้นมาใช้ตอนนี้เขาต้องการดูว่ากระบวนการขั้นสามที่เหล่าจอมยุทธจำนวนมากหวาดกลัวนั้นน่ากลัวขนาดไหน
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ